ราชการจังหวัดพัทลุงนะครับเปิดแอปเพราะว่า อยู่ไกล แล้วก็ อยากให้ได้ยินเสียงชัดๆเมื่อกี้ดูเหมือนเสียงจะ ผิดเพี้ยนไปนิดหนึ่ง ตอนเปิด วีดิทัศน์เนี่ยเหมือนคนเมาพูด ไม่ใช่เมากระท่อมมาพูดจริงๆแล้ว เสียงมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ ท่านชาญชัยอุตสาหะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงศ์ จิตนิรันดร์อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ แขกท่านผู้มีเกียรติ ที่มาจากจังหวัดสงขลานะครับท่านสสวันชัยปริญญาสิริ ท่าน อนุมัติอามัด อดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับเป็นชาวสงขลา ท่านสสอาดิรันอาลีอิสฮอกสสยะลาและ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง วิสุทธิ์ ธรรมเพชร ส่วนราชการที่มาด้วยกันจากกระทรวงยุติธรรมท่านเลขาธิการปปส.นะครับท่านรอง อธิบดี DSI รองอธิบดี ราชทัณฑ์และอีกหลายท่านนะครับผมคง เอ่ยนามไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าตลอดจนภาคประชาชนที่สนใจ เกี่ยวกับกระท่อม ผมต้องบอกว่าการปลดล็อกกระท่อม ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2564 ถึงวันนี้ก็ 8-9 เดือน การปลดล็อกโดยกฎหมาย ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ และ เราก็ได้ปลด และในขณะที่เราปลดล็อกไปแล้วก็มีการแก้ไขกฎหมายยกใหญ่เลยครับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย ก็มีประมวลกฎหมายยาเสพติดขึ้นมาหนึ่งฉบับและยกเลิกกฎหมายเก่าทั้งหมดเลย 24 ฉบับ เมื่อยกเลิกทั้งหมดก็พลอย ยก กัญชานะครับกัญชาจากกฎหมายหลักกฎหมายใหม่คือประมวลกฎหมาย ยาเสพติดเนี่ยคือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นคน ยกเลิกให้แล้ว แต่กัญชายังไม่ได้ถูกกฎหมายเพราะอะไรคนถามผมเมื่อสักครู่นี้ตอบให้ฟังอย่างนี้ครับว่า กัญชานี่มันมีกฎหมายลูก ที่ค้างคาจากกฎหมาย 24 ฉบับเดิมน่ะคนกัญชายังค้างคาอยู่ เมื่อค้างคา ก็ทำให้มันมีผลว่าใครจะไปปลูกหรือไปผลิตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีข้อขัดแย้งทางกฎหมายอยู่ เห็นไว้ว่าที่ ได้ดำเนินการแล้วมีการจับกุมมีคดีความต่างๆเหล่านั้น มันจึงจำเป็นต้องทำให้ครบ คือกัญชาต้องออกกฎหมายรอง ตามมาให้ครบกฎหมายรองก็เตรียมจ่อเข้าสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้ผ่านวาระหนึ่ง เปรียบเทียบกับกฎหมายรองของกระท่อมในขณะนี้ ผ่าน การประชุมร่วม นะครับมันผ่านขั้นวุฒิสภาไปแล้วมาประชุมร่วมระหว่างสสกับวุฒิสภาสสกับสว แล้วก็ผ่านแล้ว รอสภาเปิดแล้วเนี่ยก็จะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งคือสสและสวมายกมือผ่านก็จบ กระท่อมจะจบ 100% แต่ว่าเมื่อจบแล้วก็ต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาขั้นตอนของกฎหมายไม่ได้เร็วเลยนะครับ มันเป็นไปการดำเนินการแต่โชคดีที่กระท่อมเนี่ยเราทำก่อน นะครับทำก่อนแล้วเดินไม่มีหยุด เพื่อต้องการให้ทันวันเวลาของ สภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นกระท่อมจึงจบได้ก่อน การที่ดำเนินการตรงนี้เนี่ยมีผู้ที่ให้ความร่วมมือมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาวจังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา นครศรีธรรมราชตรัง รวมแล้วทั้งหมด 152 หมู่บ้านที่อนุรักษ์กระท่อมไว้ให้บสทำการศึกษา แล้วเราก็ได้ปลดล็อกให้ได้ใช้ประโยชน์ผมต้องขอบคุณเพราะผมเดินทางมาเยี่ยมเยียนอยู่หลายพื้นที่ และวันนี้เราก็สามารถ ปลดสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย ผมเป็นผู้แทนราษฎรครั้งแรกปี 2526 เป็นมาโดยตลอด นะครับเป็นมาโดยตลอด หยุดอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่